การล้างแค้นนะครับมันก็เป็นสิ่งที่หลายๆ คนรู้นะครับว่ามันไม่ดีฮะแต่บางทีเนี่ยมันก็อดไม่ได้จริงๆนะครับในการที่เราต้องทำมันในนามของความสะใจล้วนๆเลย แต่เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวของการล้างแค้นที่แบบทำจนเกินเหตุจนกระทั่งมันกลายเป็นเรื่องสลด หรือบางทีก็กลายเป็นเรื่องจังไรกันไปบ้างไหมครับ ที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องเล่าโหดสลัด 3 เรื่องมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ ที่เมื่อฟังจบแล้วเนี่ยแอดก็อยากให้เพื่อนๆช่วยโหวตกันมาหน่อยนะว่าเรื่องไหนโหดที่สุดโดยการคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะครับผมหรือถ้าไม่รู้จะโหวตอะไรก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ช่องของเราก็ได้นะครับเป็นกำลังใจให้กับแอดหน่อยก็แล้วกันเอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ครับเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่ถูกมาจากหนึ่งในประเทศโหดสลัดที่ช่องเรามักจะหยิบมาเล่ากันบ่อยๆ นั่นก็คือรัสเซียครับ ที่ก็เรียกว่ามีอะไรทุกอย่างโหดไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ภูมิอากาศจนกระทั่งผู้หญิงของเขาครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยมันมีอยู่ว่าย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกในช่วงที่รัสเซียยังเป็นสหภาพโซเวียตอยู่นะครับ มันก็ได้เกิดการหักหลังรัสเซียจากทางนาซีเยอรมันเข้าครับ คืออยู่ๆเนี่ยไอ้บักหนวดจิมฮิตเลอร์เนี่ยก็ดันไปฉีกสัญญาที่เขาบอกกับทางโซเวียตไว้ว่าเราจะไม่รบกันนะ เราจะเป็นเพื่อนกันนะ แต่พอเผลอตอนนั้นแหละครับ เพื่อนกันฟันหัวแบะเลย นาซีเยอรมันนะครับก็ได้ส่งไพร่พลรบจำนวนมากครับเข้าบุกโซเวียตอย่างรวดเร็วจนกระทั่งแค่เวลาผ่านไปไม่นานเท่านั้นนะครับ ทางทัพนาซีเนี่ยก็บุกมาถึงกรุงเคียฟหรือว่าเมืองหลวงของยูเครนในปัจจุบันแล้ว ที่ที่นั่นนะครับนาซีก็ได้สังหารทหารโซเวียตไปกว่า 1,000 กว่าคนเลยนะครับ ซึ่งไอทหารพันกว่าคนนี้เนี่ยบ้างก็เป็นพ่อคนบ้าง บ้างก็เป็นผัวคนบ้างนะครับทำให้เมื่อข่าวต่างๆ ได้ไปถึงหูของเหล่าเมียๆที่เขาเฝ้ารอคอยผัวอยู่นะครับ ก็เกิดการร้องไห้สลดไปเป็นแถวเลย แต่ว่าไม่ใช่กับแม่สาวคนนี้ที่เธอมีชื่อว่ามาเรียโอกทายาบรัสเคียนะฮะหรือว่าแม่มาเรียแล้วกันนะครับ ถ้าเรียกภาษารัสเซียนี่สงสัยลิ้นพันกันแน่เลย ที่หลังจากเธอได้รับข่าวการตายของผัวเธอมานะครับ แม่มาเรียผู้นี้เนี่ยก็โกรธมากครับว่าแบบเอ้าไอ้นาซีพูดปดไหนบอกนี่ว่าจะไม่โจมตีบ้านข้าแล้วไงนี่บุกมาบ้านข้าแล้วมาฆ่าผัวข้าอีก ไม่ได้แล้วข้าจะต้องล้างแค้น ซึ่งเมื่อหลังจากที่เธอพูดคำนี้จบปุ๊บนะครับ เธอก็นำของทุกอย่างที่มีในบ้านเธอนะครับ ไปขายออกหมดเลย พร้อมกับบอกชาวบ้านรอบๆว่าเธอเนี่ยกำลังจะหาเงินไปซื้อรถถังรุ่น T34 อยู่ครับ ซึ่งมันจะเป็นรถถังขนาดกลางที่นับว่าทันสมัยมากในยุคนั้นนะ แต่ทว่าราคาเนี่ยก็ไม่ใช่เล่นๆเลย ซึ่งตอนแรกเมื่อชาวบ้านได้เห็นเธอขายของเพื่อจะไปทำการซื้อรถถังมาแก้แค้นแบบนี้นะครับ ชาวบ้านเนี่ยก็คิดว่าเดี๋ยวเธอซื้อรถถังเสร็จจะบริจาคให้กองทัพอะไรแบบนี้ แต่ไม่ใช่ครับ พอหลังจากที่เธอได้ถอยรถถังคันนั้นออกมาเนี่ยแม่มารีของเรานะครับ ก็เดินตบเท้าเข้าไปหากองทัพเลยครับ บอกให้ฉันเข้าไปรบด้วยฉันจะไปแก้แค้นให้ผัวฉัน แต่ถ้าว่าแม่มารีผู้นี้นะครับก็กลับได้รับการบอกปัดจากกองทัพมาครับด้วยความที่ว่า 1. เธอเป็นผู้หญิง 2. เธอก็อายุมากแล้ว และ 3. เธอก็ยังเคยเป็นวัณโรคมาอีก ทางกองทัพนะครับก็เลยเห็นว่าเนี่ยมีแม่มารีที่เป็นผู้หญิงมันจะเป็นภาระต่อกองทัพเปล่าๆก็เลยบอกปัดเธอไปครับแต่ทว่าแม่มารีของเราเนี่ยเธอก็ไม่ยอมแพ้ครับเธอก็นำเอาตังส่วนหนึ่งที่เหลือจากการไปซื้อรถถังมาเนี่ยไปซื้อบริการโทรเลขครับส่งข้อความไปหาผู้นำของโซเวียตในยุคนั้นเลยนะครับนั่นก็คือบักโจเซฟสตาลินครับที่ในข้อความนี้ก็บอกว่าท่านสตาลินฮะได้โปรดให้ดิฉันได้เข้าร่วมกับกองทัพโซเวียตด้วยเถอะค่ะเพราะว่าฉันจะไปล้างแค้นให้ผัวของฉันที่จะต้องตายในการรบเพราะนาซีมันฆ่าผัวฉันตายค่ะ ซึ่งหลังจากที่สตาลินได้รับจดหมายอันบ้าบอแบบนี้เข้ามานะครับสตาลินก็รู้สึกประหลาดใจมากครับกับความห้าวเป้งของหญิงผู้นี้แต่ก็เห็นว่าเธอนะครับมีเป้าหมายที่ดีครับคืออย่างน้อยเธอก็จะมาสู้เพื่อชาติโซเวียตใช่ไหมสตาลินนะครับก็เลยไฟเขียวบอกเอาเลยสั่งการลงไปให้พวกทหารเบื้องล่างนะครับได้ยอมรับนางเข้ามาในกองทัพครับหลังจากนั้นเนี่ยก็นำแม่มารีนะครับมาฝึกในกองทัพก่อนประมาณ 4-5 เดือนนะครับแล้วเธอก็สามารถ master skill การรบต่างๆได้อย่างรวดเร็วครับ ที่อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านอกจากความมุ่งมั่นของเธอแล้วนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแต่ก่อนนี้เนี่ยแม่มารีแกเคยเป็นพยาบาลในกองทัพไงและเธอก็อยู่กับผัวที่เป็นทหารมาก่อนมารีนะครับก็เลยอาจจะสามารถรู้เรื่องราวของสงครามหรือว่าแท็กติกในการรบอะไรมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับก็เลยได้ทำให้ตอนที่เธอเข้าไปฝึกเนี่ยเธอสามารถฝึกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วครับที่เมื่อคนพร้อม skill พร้อมรถถังพร้อมนะครับมารีก็ได้เริ่มเข้าการรบโดยการตั้งชื่อให้กับรถถังคู่ใจของเธอว่า Fighting Girlfriend หรือว่ารถถังเพื่อนสาวประจำบานนะครับที่ตอนแรกเมื่อเธอได้เข้ามายังกองทหารเนี่ยพวกทหารชายที่มันอยู่ต่างๆนะครับก็ต่างหัวเราะเยาะเธอครับแล้วก็คิดว่าแม่มารีคงจะรบได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวเธอก็คงจะแบบเหนื่อยเมื่อยแล้วก็ยอมแพ้ไปเองเพราะว่าสังคมรัสเซียจนกระทั่งถึงในทุกวันนี้นะครับก็ยังเป็นสังคมที่เขามองว่าผู้หญิงนะครับต้องอ่อนแอกว่าผู้ชายเสมอแต่ว่าอีกไม่นานเท่านั้นแหละครับพวกทหารที่หัวเราะเยาะเหล่านี้จะต้องถอดคำสบประมาทแม่มารีออกครับเพราะแค่เมื่อเริ่มได้เปิดศึกเท่านั้นนะครับแม่มารีที่เข้าไปร่วมรบด้วยเนี่ยก็เหยียบคันเร่งมิดเลยครับวิ่งเอารถถังตัวนี้แซงรถถังของทหารคนอื่นออกไปพุ่งบุกเข้ากองหน้าตรงเข้าไปยังกองทัพของนาซีครับแล้วก็รถถังเธอเนี่ยไปเหยียบทับทหารบ้างไปยิงมันบ้างที่ก็ทำให้นาซีตอนนั้นมันตายไปประมาณ50คนโดยรถถังเธอเลยนะครับ ทำให้พวกทหารหนุ่มโซเวียตต่างๆที่เคยสบประมาทเธอเนี่ยอ้าปากค้างกันเป็นแถวเลยไม่พอฮะด้วยความที่เหมือนกับว่าสมัยก่อนมารีเขาจะอยู่กับผัวที่เป็นนักการช่างในกองทหารนะมารีนะครับก็เลยได้เรียนรู้วิธีการซ่อมรถถังมานิดหน่อยครับ ที่เธอเนี่ยก็นำเอา skill นี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ในสนามรบด้วยนะครับก็คือเมื่อพอรถถังเธอถูกโดนยิงจนเสียหายใช่ไหมแม่มารีนะครับก็จะเปิดฝารถถังมาครับกระโดดลงมาแล้วก็ลงมาซ่อมรถถังกลางสมรภูมิรบเลยนะครับก่อนที่เมื่อซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็จะกระโดดกลับเข้ารถถังไปแล้วก็เหยียบคันเร่งให้มิดไปเหยียบไปพวกกองทัพนาซีกันให้มิดอีกครับก็ทำไปทำมาแบบนี้วนเวียนกันมาอยู่ประมาณปีหนึ่งนะครับทำให้เธอเนี่ยเก็บแต้มนาซีไปได้ประมาณพันกว่าคนมั้งครับในนามของการแก้แค้นให้ผัวล้วนๆเลย แต่ทว่าในครั้งหนึ่งของปี 1944 นะครับ รถถังของแม่มาเรียเนี่ยก็ได้ถูกยิงโจมตีจนกระทั่งเสียหายอย่างหนักอีกครับที่เธอก็ทำเหมือนเดิมครับก็คือกระโดดออกมานอกรถถังแล้วก็เครื่องมือเนี่ยมาซ่อมแซมอีกเช่นเคยแต่ทว่าในครั้งนี้นะครับระหว่างที่เธอกำลังซ่อมอยู่เนี่ยมันก็ได้มีกระสุนเม็ดหนึ่งฮะบินมาเจาะที่หน้าท้องของเจแกจุกจนล้มลงไปเลยทีเดียวหรือข้อมูลจากบางแหล่งก็บอกว่าในระหว่างที่เธอกำลังซ่อมอยู่นะครับเธอได้โดนสะเก็ดระเบิดนะกระเด็นปุ๊กเข้าไปในสมองเธอครับแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับแม่มารีผู้นั้นก็ต้องนอนล้มแล้วก็โดนลากมาเป็นผักอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็มานอนโคม่าอยู่ที่นั่นสักประมาณระยะหนึ่งนะครับก่อนที่เธอจะเสียชีวิตไปในวันที่ 15 มีนาคมของปี 1944 นะครับซึ่งบทเรียนที่เราได้จากเรื่องนี้นี่ก็คือ อย่าไปยุ่งกับผู้หญิงรัสเซียที่รักผัวนะครับไม่งั้นเธออาจจะมาจับคอเราหักได้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของผู้หญิงที่ไม่รักผัวบ้างล่ะมันจะเป็นยังไงกับการล้างแค้นต่อมาครับที่อันนี้ก็หนุกหนานไม่แพ้กันเลยซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็ได้เกิดขึ้นมากับผู้หญิงประเทศหนึ่งนะครับที่เขามักจะชอบจับหาผู้ชายต่างชาติรวยๆมากินแบบแก่ๆยิ่งมีตังค์เยอะอย่างนี้เลยกินก็ดีแล้วหวังว่ามากินแป๊บๆแล้วก็จะได้ตายไปได้เงินไปเสวยสุขเร็วๆนะครับ ซึ่งด้วยความที่มันเป็นแบบนี้นั่นเองหญิงบางคนนะครับก็จะไม่ได้มีใจรักอะไรให้กับผู้ผัวจริงๆครับบางนางก็อยู่ๆไปรอผัวตายแต่ถ้าว่ามันอยู่รอนานไม่ไหวไงคือเธอคันครับกินแต่มะเขือเผาเหี่ยวๆทุกวันคงจะเบื่อหญิงสาวในเรื่องที่จะขอไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับเธอก็เกิดอาการอยากกินผลไม้สดๆตึงๆเปี้ยๆอะไรบ้างก็เลยเกิดอาการใจซุกซนไปหาหนุ่มอื่นนอกบ้านครับโดยการติดต่อกับผู้หนุ่มเหล่านั้นเนี่ยผ่านทางโซเชียลผ่านแอปหาคู่อะไรพวกนี้แหละครับที่ตอนแรกเนี่ยเธอก็คิดว่าผู้ผัวเธอเนี่ยก็คงไม่รู้หรอกเพราะผัวแก่แล้วจะโหลดจะหาแอปอะไรมาใช้ในมือถือเนี่ยก็ยังต้องเรียกเธอให้มากดเลยครับแต่ทว่าแม่นางลืมคิดไปนะว่าผู้ผัวเนี่ยถึงแม้เขาจะแก่เขาก็มีเพื่อนที่เป็นผู้หนุ่มในที่ทำงานเขาเนี่ยได้ใช้แอปอะไรเป็นเหมือนกันที่นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ผู้ผัวเขานะครับได้รู้ว่าแม่สาวคนนี้เนี่ยได้แอบไปมีชู้อยู่นอกบ้านครับคือมันจะมีผู้หนุ่มที่ทำงานที่อายุน้อยกว่านะครับดันไปเจอรูปของแม่สาวคนนี้มาในแอปหาคู่หนึ่งฮะแล้วก็นำเอาเรื่องนี้เนี่ยแหละมาบอกกับคุณผู้ผัวในเวลาต่อมาที่ตอนแรกนะครับผู้ผัวก็ไม่อยากจะเชื่ออะไรหรอกก็เลยได้ไปลองจ้างพวกบริษัทนักสืบนะครับให้ไปสืบมาดูว่าเธอเนี่ยมีชู้จริงหรือเปล่าปรากฏว่ามันจริงครับคือไอ้เวลาที่ผู้ผัวออกไปทำงานนะครับแม่สาวคนนี้เนี่ยก็มักจะชวนหนุ่มกิ๊กของเธอนะฮะ ออกไปโอโบจะมากันข้างนอกบ้านบ้างครับที่เรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนนะครับก็คงแบบอยากจะกรี๊ดแล้วก็ออกไปจิกหัวแม่นี่มันแล้วก็ตบตบตบแล้วก็บอกเลิกกับนางไปเลยใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ใช่กับผู้ผัวในเรื่องนี้ครับในเวลาต่อมาหลังจากที่เขาได้รับรู้เรื่องว่าเมียเขามีชู้แล้วนะครับเขากลับทำเรื่องที่ทำให้คนรอบข้างเขาเนี่ยสงสัยมากว่ามันจะทำไปเพื่ออะไร ก็คือผู้ผัวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะกลับไปที่บ้านครับก็ออกไปค้างคืนในโรงแรมนอกบ้านต่อทำแบบนี้อยู่เรื่อยมาประมาณ 4-5 เดือนนะครับจนกระทั่งเมียเขาเนี่ยเริ่มเห็นความผิดปกติแล้วว่าเอ๊ะผู้ผัวนี่เนี่ยไม่กลับมาบ้านบ่อยเกินสงสัยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับก็คิดว่าผัวเนี่ยแอบไปมีกิ๊กอะไรแบบนี้หรือเปล่าคือดูที่อย่างเงี้ยจะมาหึงนอกจากนั้นเองพอไปเช็คเงินดูในบัญชีธนาคารนะครับก็พบว่าเงินเนี่ยหายลงแบบพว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 บเลยเธอก็เลยคิดว่าเอ๊ะนี่มันจะเอาตังไปเปย์เมียน้องเมียน้อยอะไรหรือเปล่าดังนั้นเองนะครับ แม่นางเมียสาวผู้นี้เนี่ยก็เลยได้เรียกผู้ผัวมาคุยตัวต่อตัวเลยบอกที่รักคะคุณมีอะไรไม่สบายใจจะบอกฉันหรือเปล่าคะคุณสามารถบอกมาได้เลยนะคะเราคบกันเนี่ยเราต้องซื่อสัตย์ต่อกันมีความจริงใจต่อกันจะไม่มีความลับต่อกันค่ะคือแบบเนี้ยพูดได้นะแม่นางที่มาพูดจบปุ๊บนะครับผู้ผัวเนี่ยก็ถึงกับทำหน้าเศร้าบึ้งตึงแล้วก็ปล่อยโฮกมาเลยบอกว่าตลอดเวลาที่เขาอยู่กับเธอมานะครับเขาต้องปิดบังเธอไปตลอดเลยว่าเขาเนี่ยเป็นสิงนักพนันครับที่โดนผีพนันเนี่ยเข้าสิงจนกระทั่งเขาเอาเงินนะครับไปใช้ในบ่อนหมดแล้วและที่เขาได้จากไปหลายๆวันแล้วไม่กลับมาบ้านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไปหาหญิงอื่นที่ไหนใหม่หรอกแต่ถ้าว่าเขาเนี่ยได้เกิดอาการซึมเศร้าแล้วก็ต้องเข้าบ่อนพนันไปหมกตัวในบ่อนเพื่อจะหาตังค์มาคืนแล้วก็ดันใช้เงินหมดตัวไปหมดเลยทรัพย์สินอะไรที่เขามีอยู่เนี่ยเขาได้ขายไปใช้หนี้อยู่แล้วที่เมื่อคุณเมียได้ยินดังนั้นนะครับชีก็ปรี๊ดโกรธเลยครับเพราะการที่ชีเธอได้มาอยู่กับผัวคนนี้เนี่ยก็เพราะเธออยากจะได้ทรัพย์สินอะไรของเขาในตอนที่เขาตายไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เขาหมดตัวไปแล้วจะอยู่ไปทำไมล่ะคุณเมียนะครับก็เลยตบโต๊ะบอกอีแกงั้นจะไม่อยู่กับแกละฉันจะขอหย่าแกเลยแล้วกัน หลังจากนั้นก็นำข้าวของอะไรที่เธอได้มีเป็นของเธอในบ้านนะครับไม่ว่าจะหม้อไหจานชามหรือว่าเครื่องสำอางเนี่ยขนย้ายไปอยู่กับผู้ผัวผู้น้อยที่เธอได้หามาใหม่เลยครับโดยการที่คิดว่าถึงแม้ว่าผู้ผัวน้อยผู้นั้นมันจะไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรเยอะกับตาแก่นี่นะแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีอยู่ให้ฉันพอได้กินบ้างซึ่งในเวลาต่อมานะครับผู้เมียนี้เนี่ยก็ทำการฟ้องร้องหย่ากับคุณสามีหลวงครับ ที่ตลอดเวลาในการขึ้นศาลนะครับคุณสามีหลวงเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องราวที่เธอได้มีชู้สักแอะให้กับศาลได้ฟังเลยครับจนกระทั่งกระบวนการหย่าได้เสร็จสรรพไปแล้วเมียนะครับก็ได้หย่ากับผัวไปโดยที่ไม่ได้เอาสมบัติอะไรจากผู้ชายไปสักอย่างเลยเพราะรู้อยู่แล้วนะครับว่าผู้ชายนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรจะให้เธอแล้วแน่ๆเลยซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับคือไอ้เรื่องราวการติดพนันการเข้าบ่อนทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนที่ผู้ผัวนะครับเขาได้วางหมากเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว ด้วยเหตุที่ว่าเอาจริงๆผัวต่างชาตินี้นะครับแกก็ไม่ใช่ไม่รู้หรอกว่าไอ้ผู้หญิงประเภทนี้เนี่ยมันตั้งใจจะมาแต่งกับเขาเพื่อรอเขาตายแล้วก็เอาตังค์เขาไปฮะ ที่โอเคล่ะถ้าหากแต่งแล้วยอมปรนนิบัติผัวดีๆจนตายเนี่ยสมบัติอะไรผัวก็จะยกให้เธอหมดแต่นี่แม่นี่กลับมามีชู้หูสั่นซะก่อนผัวก็เลยแบบไม่ปลื้มครับจะฟ้องเลิกหย่าเมียแต่ถ้าฟ้องหย่าไปเนี่ยผู้ผัวนะครับก็อาจจะต้องเสียเงินค่าดูแลอะไรเธอพร้อมกับแบ่งสินทรัพย์สมรสอะไรให้เธอก็ได้ครับเพราะแน่นอนแล้วว่าผู้หญิงที่มันเจ้าเล่ห์แบบนี้เนี่ยมันจะต้องเรียกร้องอยู่แล้วผัวนะครับก็เลยได้เล่นละครขึ้นมาเลยโดยการนำเอาเงินต่างๆนะครับที่เขามีเนี่ยไปโอนไว้กับอีกบัญชีธนาคารหนึ่งก่อน แล้วก็ไปหลอกเมียว่าตอนนี้เองเนี่ยตัวเขาเป็นคนที่ไม่มีอะไรแล้วครับเพราะเขาจ่ายเงินไปกับผีพนันหมดแล้วเพื่อที่จะล่อนะครับไม่ให้เธอเนี่ยได้ขอทรัพย์สมบัติอะไรจากเขาก่อนที่ในเวลาต่อมาเขาจะลงมือฟ้องหย่ากับเธอครับแต่มันผิดคาดไปนิดนึงก็คือผู้ผัวเนี่ยไม่ต้องฟ้องหย่าครับอีเมียคนนั้นเนี่ยดันเป็นฝ่ายขอบอกหย่าเธอเองแล้วก็ไม่ขอสมบัติอะไรไปด้วย ที่เมื่อเป็นดังนั้นนะครับผู้ผัวหลวงก็เลยเอาเลยรีบเร่งทำขบวนการหย่าอะไรให้มันเสร็จสรรพโดยเร็วแล้วก็เขี่ยแม่นางนี้ออกไปเลยครับซึ่งนั่นแหละฮะเรื่องราวต่อจากนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับแต่ก็คาดว่าแม่นางนี่ก็คงจะต้องเอาตีนกุมขมับแล้วก็เศร้าไปอีกนานเลยทีเดียวแต่ทีนี้เนี่ยเรามากับเรื่องแก้แค้นเรื่องที่3ที่น่าจะเป็นเรื่องซึ่งใกล้ตัวกับใครหลายๆคนบ้างดีกว่านั่นก็คือเรื่องของญาติพี่น้องสุดที่รักนะครับคือใครก็ตามที่เติบโตมาแล้วไม่ได้มีลูกคนเดียวมีพี่หรือมีน้องเนี่ยแอดก็เชื่อว่าเพื่อนๆนะครับจะต้องเคยเจอประสบปัญหากับการทะเลาะตบตีกับคนในครอบครัวบ้างใช่ไหมครับอย่างเช่นโดนพี่รังแกโดนน้องแกล้งหรือปัญหาพ่อแม่ลำเอียงไปรักพี่รักน้องมากเกินไปจนบางทีแล้วก็รู้สึกตกกระป๋องป้องแป้งป้องแป้งไปนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นกับผู้หนุ่มรันทดผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าโจชัวนะครับซึ่งเขาเนี่ยได้เกิดขึ้นมากับผู้แฝดที่มีชื่อว่าไมเคิลซึ่งแฝดผู้พี่นะครับก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นที่รักที่ชอบของพ่อมากกว่าครับเนื่องจากว่าโจชัวเนี่ยแกจะเป็นผู้หนุ่มที่แบบดูค่อนข้างเก็บตัวกันนุ่งกันนิ่งแล้วก็หน่อมแนมไม่เป็นเด็กผู้ชายหน่อยมันก็เลยได้ทำให้พ่อแม่ซึ่งนับถือศาสนาหนึ่งที่เขาไม่ชอบเรื่องการผิดแปลกอะไรแบบนี้นะครับไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ครับคือไม่ปลื้มขนาดที่ว่าแม้ไมเคิลแฝดผู้พี่เนี่ยจะแกล้งอะไรน้องโจนะครับพ่อแม่ก็จะกลับทำเป็นมองไม่เห็นตลอดเวลาเลยหนำซ้ำนะครับไอตอนที่อยู่โรงเรียนเนี่ยไมเคิลแฝดผู้พี่ก็ยังได้ไปบอกให้เพื่อนๆของเขานะครับมารุมแกล้งกับแฝดน้องตัวเองด้วยที่เช่นเดิมครับพอโจชัวกลับไปที่บ้านไปฟ้องพ่อแม่เนี่ยก็เปล่าประโยชน์ครับพ่อแม่เนี่ยก็แค่ว่าพี่ชายฝาแฝดนิดหน่อยแล้วก็ฮิฮิฮ่าฮ่ากันไปเหมือนกับไม่ได้จริงใจจะว่านะครับทำให้น้องโจชัวของเราเนี่ยต้องทนอยู่กับบ้านนานไปอย่างโดดเดี่ยวเลยครับ จนกระทั่งเมื่อน้องโจชัวได้โตจนเข้ามหาลัยหน่อยเนี่ยโจชัวเขาถึงได้พบกับใครที่จะมีความรักให้เขาเป็นครั้งแรกนะครับนั่นก็คือเพื่อนหนุ่มของเขานั่นเองก็มาคอยเอาใจแล้วก็เห็นใจโจชัวตลอดนะครับแต่ทว่าโจชัวเนี่ยก็ต้องค่อยๆแอบๆคบนะเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นครอบครัวที่เคร่งในศาสนามากครับที่จะพ่อแม่รู้แล้วก็น้องโจแหลกเป็นโจ๊กแน่ครับ และแล้วไอ้เรื่องที่เขากลัวเนี่ยมันก็เป็นจริงครับ เมื่อพี่ชายฝาแฝดของเขาที่ได้เรียนอยู่ที่มหาลัยเดียวกันนะครับ ดันไปเห็นเรื่องนี้เข้ามาไปเห็นว่าโจชัวเนี่ยแอบกุ๊กกิ๊กกับแฟนหนุ่มฮะ ก็เลยได้นำเรื่องนี้เนี่ยไปรายงานกับพ่อแม่ที่ก็ทำให้เกิดการบ้านแตกขึ้นใหญ่ในวันนั้นเลยนะครับ ที่พ่อแม่ก็แบบที่เอ็งรักผู้บ่าวคนนั้นมากใช่ไหมเก็บกระเป๋าไปอยู่กับมันเลยสิไม่ต้องกลับมาให้พวกเราเห็นหน้ากันเลยนะตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราจะตัดขาดครอบครัวกันไป เพราะเอ็งนะมันเป็นคนบาปตายไปเอ็งจะต้องมาตกนรกก็ด่าซาเสียเทเสียแล้วก็ตัดญาติเอากระเป๋านะครับถีบส่งเขาออกวันนั้นเลย ซึ่งก็โชคดีนะครับที่ว่าโจชัวเนี่ยเขามีแฟนหนุ่มที่ดีครับ ก็เป็นคนที่รับโจชัวมาดูแลไว้ที่บ้านตลอดอีกหลายปีเลยจนกระทั่งทั้งคู่นะครับเขาได้เรียนจบแล้วก็แต่งงานกันใช้ชีวิตอยู่กันอย่างจริงจังด้วยทำให้โจชัวเนี่ยเหมือนเกือบจะลืมเรื่องราวขมขื่นที่เคยเกิดขึ้นมาในตอนเด็กแล้วนะครับ แต่ทว่าในอีก 15 ปีต่อมาหลังจากที่โจชัวได้ถูกเตะออกจากบ้านนะครับโจชัวเนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งมาครับซึ่งมันเป็นโทรศัพท์สายมาจากพ่อแม่ของเขาครับเป็นเสียงพ่อแม่กำลังร้องไห้ฟูมฟายบอกอยากจะเจอโจชัวมากให้โจชัวรีบมาที่โรงพยาบาลมาหาพ่อแม่โดยด่วนเลย ที่เมื่อได้ยินแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าพ่อแม่เนี่ยจะเคยเตะเขาออกจากบ้าน แต่ด้วยความที่เป็นลูกกตัญญูไงพ่อแม่มีเรื่องอะไรก็น่าจะกลับไปหาหน่อยใช่ไหมครับโจชัวเนี่ยก็คิดว่าพ่อแม่อยากจะมาคืนดีอะไรด้วยแต่ว่าพอไปถึงโรงพยาบาลนะครับโจชัวก็กลับได้ทราบข่าวว่าที่พ่อแม่ต้องร้องไห้เศร้าฟูมฟายเนี่ยก็เพราะว่าพี่ชายฝาแฝดของเขานะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างสำมะเลเทเมามากจนกระทั่งร่างกายมันเสื่อมก่อนวัยอันควรครับและตอนนี้เนี่ยไตของพี่ชายเขานะครับมันก็เจ๊งบงกันจนกระทั่งหมอเนี่ยต้องหาอะไหล่มาซ่อมแซมครับซึ่งไอการจะเปลี่ยนถ่ายอวัยวะได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่อยู่ๆจะไปตัดของใครมาได้นะคือถึงแม้ว่ามันอาจจะมีไตสำรองอยู่ในตู้เย็นหมอนะครับแต่มันก็ต้องดูด้วยว่าไอร่างกายของคนไข้เนี่ยมันจะสามารถตอบรับกับอวัยวะชิ้นใหม่ที่ใส่เข้ามาได้หรือเปล่า ส่วนใหญ่ไอการที่ร่างกายมันจะรับได้นะครับก็อย่างเช่นคนที่มีพันธุกรรมอะไรคล้ายๆกันอย่างเช่นฝาแฝดนี่แหละครับก็จะว่ากันว่าสามารถต่ออวัยวะเข้าแบบง่ายๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเกิดมาพร้อมอะไหล่คู่ตัวว่างั้น ที่เมื่อหมอได้อธิบายไปแบบนั้นนะครับมันก็เลยได้ทำให้พ่อแม่เนี่ยนึกถึงโจชัวลูกรักขึ้นมาเลยก็โทรเรียกโจชัวมานะครับบอกว่าเนี่ยโจชัวจ๋าพี่ชายเนี่ยเขาจะเสียไตไปแล้ว พ่อแม่เนี่ยขอไตให้แบบพี่ชายเขาสักข้างหนึ่งได้ไหมอย่างน้อยเราก็เก็บไว้อีกข้างหนึ่งก็พอจะทำงานอะไรได้อยู่ เพราะว่าไหนๆเนี่ยเราก็เกิดมาในครอบครัวเดียวกัน เราเคยอยู่บ้านเดียวกัน ซึ่งเมื่อโจชัวหลังจากที่ได้ยินพ่อแม่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับก็ถึงกับน้ำตาคลอเบ้าเลยครับบอก พ่อแม่ฮะ จำได้ไหมที่พ่อแม่บอกว่าผมเป็นคนบาปตายไปผมต้องตกนรกเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมให้ไตของผมที่เป็นไตแห่งความบาปไปกับพี่ชายแล้วก็พี่ชายของผมอาจจะตกนรกไปทั้งความบาปด้วยดังนั้นก็ขอให้พี่ชายได้ขึ้นสวรรค์ไปเถิดที่ว่าแล้วนะครับโจชัวก็เดินออกจากโรงพยาบาลไปแบบสวยๆเลยอาเมน แล้วเพื่อนๆคิดว่าภายใน 3 เรื่องที่แอดเล่ามานี่เนี่ยมีเรื่องไหนที่โหดกันที่สุดครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้ระหว่าง 1 2 3 นะครับ หรือว่าเรื่อง 3 เรื่องนี้มันแค่จิ๊บจิ๊บก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเช่นกันนะครับผมสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary ทุกเวลาเลยนะครับผมหรือถ้ามีเรื่องอะไรอยากจะแนะนำให้แอดเล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ด้านล่างเช่นกัน ส่วนวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเด้อบ๊ายบาย